มันหยอก
เห็นในห้อยนะครับผมในห้อยอ้วย
ระวังระวังระวังขาส่งได้นี่
เพราะว่า
มานี่มานี่
โอ้โห
เต้เลย
มันลอยเอาแบ่มาอีก
ครับพี่น้อง
แม่ลูกตัวเนี่ย
ก่อนฮักเหตุผลเหนือชีวิตครับ
เออ
มื้อนี้พามาเล่นทางอำเภอน้ำพองครับพี่น้องโอ้ผมไปหา ท้ายควายท้ายงัวหลายผมจน ลืมพี่ลืมน้องแล้วว่าผมยังมีพี่มีน้องอยู่อีกช่องนี่หลาย นะครับผม เดี๋ยวพามาเบิ่งเกษตรกรคนเลี้ยงแบะครับพี่น้อง จับได้วะครับตัวน้อยๆนั่น
ครับได้ครับได้ครับ
โอ้เอาตัวนี้เนี่ยมาขนโอ้
ตัวนี้แกะ
ตัวนี้แกะ
ครับแกะ ครับ
<laughs> ว่าอยู่
ตัวนี้ก็แกะได้นี่
นี่ก็แกะเนาะครับ
เออขอหลุด
ว่าอยู่ว่าแบะตัวนี้ขนมันคือฟูก็มูสันดอก
เออ
เขาทายผล
โอ้ เลี้ยงหลายบันไดครับเนี่ย
เอา
มีจักตัว
เลี้ยงไปน้ำขายไปน้ำ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่ เอามีคนมานอนเฝ้าป่ะครับเนี่ย
มีไก่
โอ้ไก่เฝ้า
ไก่เฝ้า
บ่เสีย
เอา ก็แล้วแต่บุญแต่กรรมแล้วว่าเคยไปรักของผู้ใดเพิ่นก็สิกล้ามาเฮ็ดอยู่ที่เจ้าที่เจ้าทางเพิ่นก็สิไล่หนีอยู่ตัว
<laughs> โอ้แล้วแต่บุญแต่กรรมเนาะ
แม่ธรณีก็ได้ฝากแม่ธรณีไว้ตัว
โอ้ยตัวน้อยๆแม่คือเป็นแต่อุ้มเอาเท่าเด้อ
อืม พัน เป็นดังๆ
พอดีโอ้เบิ่งแบ่เด้อพี่น้องเฮาจักสิหาหยังไม่พี่ให้น้องเฮาเบิ่งดอก ลงไปหาไทยแต่ควาย อ๋อ เบิ่งโอ้ หัวดีอยู่พี่น้อง
หัวดีหัวดี ของแท้เด้อนะ
โอ้นี่ครั้งแรกได้พี่น้องผมมาอ้วมแบ่
ลูกแรกเด้นี่ลูกแรกลูกแรก
ผมมาอ้วมแบ่นี่ครั้งแรกได้พี่น้องนี่
ลูกแรกเด้
จักเดือนแล้วครับนี่
เขาก็ได้เดือนเดียวว่าท่านถึงเดือนทำพุ่นละ
โอ้มันใหญ่แบบนี้ตัวนี้
แม่น
หนักอยู่เด้ครับพี่น้องเฮา
ว่าท่านถึงเดือน
น้ำนมแม่ดี
ตัวเทือคือตัวเมียครับ
น้ำนมแม่ดี ตัวแม่ครับ
โอ้ใส่เมียมัน
พุ่นดีอีแดงแดง
โอ้นั่นล่ะ มันสิบ่มาส้นผมว่าผมเอาลูกมันไป
บอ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 มันเป็นลูกครึ่งเด้เดี๋ยวนี้
อ๋อ
เป็นลูกครึ่งแกะครึ่ง
ลูกครึ่งแกะเนาะ
เออครึ่งแกะครึ่งแบ่ได้เด้ครึ่งแพะ
ก็เป็น นะพี่น้องเฮาเนาะคือว่าล่ะยุคนี้มันโควิด
อืม
ผู้ใดก็ยากผู้ใดก็นั่นเนาะพี่น้องแต่ว่าก็
อืม
เฮาก็ลองพลิกวิกฤตเป็นโอกาสเบิ่งนะครับผมว่าเฮาสิเฮ็ดจังไดเฮาจังสิอยู่รอดในยุคนี้
เออเออ พันเนื้อได้นี่นะเอามาน้อยๆหนึ่ง
เฮาสิอยู่รอด ในยุคนี้นะครับผม
เอาเอามาเพราะเป็นเบานี่
เพราะว่า คันเฮาสิ หัวแต่
ไง ไม่ได้อาบน้ำให้ดอกปล่อยธรรมชาติ
ง้อมือง้อเท้าล้อรัฐบาลอย่างเดียวมันก็
อืม บ่แมนสุด
มันก็บ่ใช่นะครับพี่น้องเฮาเฮาต้อง ต้องสู้เด้พี่น้องเฮาบ่แม่นว่า
หมุนเลย
ล้อยามใดมันสิให้ยามใดมันสิได้มันบ่แม่นเด้พี่น้อง
หยอกกันหยอกกัน ตึ้ง โอ้
มันต้องสู้นะครับพี่น้องเพราะว่า
หยอกกันหยอกกัน ตึ้ง
คนหกสิบล้านคนนี่
หยอกกันเอ้า
ใจเพิ่นมาดูแลทั่วถึงหมดทุกคนมันก็เป็นเรื่องยาก
ให้เธอดิ เอามา
ถามว่าผู้ใดมาเพิ่นก็ดูแลหมดละพี่น้องแต่ว่าเฮาก็เบิ่ง
โอ้เด่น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  ปักนี้มันหยอกได้ได้เนี่ย
เฮาควรที่สิมีอาชีพรองรับนะครับผมมีงานประจำ
มันเอาอีหลีได้
มีงานประจำมีรายได้ก็พยายามให้มันมีหลายๆทาง ถึงแม้ว่ามันจะ ได้บ่หลายแต่ให้มันได้มาอยู่เรื่อยๆ มันก็อยู่ได้ครับพี่น้อง
เอา ขุนหลุนขุนหลุนเนี่ยนี่
ปกติมันดนปานใดครับเฮาได้ปล่อย
โอ้ยสามสี่เดือนนี่ก็
สามสี่เดือนตัวซ้ำได้สามสี่เดือน
หลุดตัวนี้จักหน่อย
อ๋อลดลงจักหน่อยเนาะ ลดลงหน่อยซ้ำนี่จักเดือนครับนี่
ฮะ
นี่จังนี่
ตัวนั้นได้หาดยันออกลูกแล้ว
เออ โอ้ห้าเดือนได้ลูกแล้วแกะตัวนี้ได้จักเดือนครับ
อืม แกะตัวนั้นก็ได้เกือบสิบพ่อปีแล้วล่ะ
อ๋อแม่พันธุ์
โอ้มึงดูมันหยอกวัตมาบ่ได้
เขากับปล่อยเรื่อยอยู่เนาะ
วัตมาบ่ได้มันหยอก
ปล่อยเรื่อยแล้วผมอยู่กับ ผู้ใดครับเนี่ย
ฮะ
ผมอยู่กับผู้ใดบัดนี้
อันยุคกับอันนายห้อยขุนขุนเดช
ไม่ว่าคุณเดียด
ครับห้อยขุนเดช
คือจริงๆกันพี่น้องเขาผู้ใดติดตามช่องช่องไข่ของผมนะครับช่อง
โอ้ยระวังเด้อระวังเด้อเบาเอ้ย
คนคนชีวิต ช่องคนคนชีวิตนะครับกะ
มึงบักอันนี้มันเอาอีเหลีย ระวังระวังเด้อมันหยอกเอา
เห็นในห้อยนะครับผมในห้อยอ้วย
ระวังระวังระวังขาส่งเด้นี่
เพราะว่า
มานี่มานี่
โอ้โห
ยันหนี ยันหนียันหนี
บักขุนหลุนยันหนี
ยันหนีกินหนาใส่กินหนาใส่กินหนาใส่ยันหนี
มานี่มานี่ ระวังระวังระวัง
เออ
กินหนาใส่ยันหนี
เฮ้ยเออโอ้
โอ้ ย มานี่มานี่
โห ตัวรุ่นแรกเนี่ย
เออ
โอ้
เรามักหยอกเรามักหยอก
รุ่นแรกแบบนี้ตัวนี้
สู้กันเนี่ยเอาซอยกันนี่เลยซอยกันเนี่ย
เออ
บ่เอาลูกบ่เอา เออ
เนี่ยเราก็เป็น ในห้อยนะครับพี่น้องเราเราก็มีควายงามๆหลายแล้วก็
เออ
อีกอาชีพหนึ่งเราก็เลี้ยงแบ้ทั้งที่ละพี่น้อง
อ้าวคนหลักษาเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่
คือบ่ได้เฮ็ดแนวเดียวนะครับผมก็ พยายามก็เฮาก็เฮ็ดหลายๆทางเพื่อให้มัน มีทางรอดนะครับพี่น้องเฮา
อยู่รอด ครับ บริ
มันอาจจะบ่ได้หลาย
งานบริสุทธิ์งาน
มันอาจจะบ่ได้หลายคือยังงานหลัก
สุจริต อืม
แล้วก็
อืม
มันก็พออยู่ได้นะครับพี่น้อง นี่ล่ะเขาก็เบิ่งเพิ่นไปไปแต่ว่าผมเห็นส่วนหลายเพิ่นเฮ็ดคอกแบ้เพิ่นสิเฮ็ดฮ้านเด้
อันนี้โยแบบซ้ำเลี้ยงไก่นี่ล่ะ
บ่ได้บ่ได้นอนฮ้านบ่ครับ
แมนครับฟังคนว่าเป็นพยาธิเฮาก็มียาพยาธิฉีดอยู่มันก็
อ๋อนะครับผม
นอนเนี่ยมัน
มันก็นอนเพื่อนนอนหยังมันก็นอนอยู่
ขนโลน ขนโลนนี่
นะครับผม
เอายัง
เพราะปกติไปเบิ่งคอกแบ้คอกหยังมันเพิ่นสิ
ยกออกไปเนี่ย
ให้นอนฮ้านนะครับพี่น้องมันสิเฮ็ดฮ้านขึ้นดีๆ แต่อันนี้ก็นอนเนาะ
นอนคือกันนั่นล่ะ
อ๋อโอเคโอเค
แต่ว่าเราอยู่ง่าย
แต่ว่ามื้อนี้เพิ่นตำมังหันก็บ่ปานใดดอกเด้อพี่น้องแต่ว่าอย่าให้ตำดู
<laughs>
<laughs> ตำไปเซ่พุ่นล่ะว่ากันเด้อ <laughs> เออ
เพิ่นทักทายเพื่อนไหมเพื่อนเพื่อนซุปหนึ่งเพื่อน
ครับผม
กำลังงามอยู่เพื่อน
นี่ทางคุณก็มีตัวน้อยๆจังซี่ก็อ้วมได้นะครับพี่น้อง
มา <laughs> มาเร็วมาเร็ว
เอา
มามา
ส่วนหลายของเฮาเวลาเฮานั้นมันมันได้อยู่ตัวละประมาณเท่าใดครับ
หาหกพันครับ
ห้าหกพันเนาะ
ครับสี่พันกะกะขาย
จังซ้ำนี่เท่าใดครับนี่
เมื่อใด ขาเป็นแม่ลูกกะที่ขายคันแม่นขายกะที่ขายอยู่ราคา เท่าใดละสามสี่พันนี่ละคันเป็นแม่ลูกครับ
อ๋อเนาะ แม่ลูกเนาะ
ครับแต่ว่าอันบ่เพื่อนคันหาได้กะ
มันสามสี่พัน ครับ
ดีคันเพิ่นบ่ขายก็อย่าไปเครียดให้เพิ่นเพราะว่ามันเดือดร้อน
ครับผมแต่ว่าเว้าซื่อแต่ผมบ่ผมบ่เคยกินเด้ครับ
ห่วย ว่าเพิ่นกิน
<laughs>
กินแกะนี่แซ่บก็แบ่เด้อ้
โอ
อืมมันบ่
กะ
มันบ่มีกิน
ครับผมก็บ่เคยกินนะครับพี่น้องเฮาก็
เนื้อมันหอม
ไม่เห็นจักตัวมึนๆจังซี่ <laughs> โอ้ต่ำเอาอย่างเดียวเว้ย
เนื้อมันหอม ครับต้องเป็นมวยเด้ ต้องเป็นมวยบักขุนหลุน
เออมันต่ำควายใครเด้เดี๋ยวนี้
มึงจะเจอบักบัวขาวเด้อบักขุนหลุนเนี่ย อืม
<laughs> ก็นี่เนาะก็อยู่ประมาณนี้เนาะครับผม
แอน
จังแม่ลูกจังขนาดนี้ก็สามสี่พันนะครับพี่น้องเฮา
มึงเล่นเสเป่าไงบ่ได้
ก็เป็นอาชีพที่
หามเล่นเสเป่าไง
บางครั้งเฮาก็ต้องเบิ่งนะครับพี่น้องเฮาว่า คือคนเฮา จะไปหาปล่อยให้เจ้าของอันนั้นครับพี่น้อง
แม่น
หยังบ่หยังมันก็ต้องมีทางรอดนะครับผม
อ่า
จังผมนี่ผมก็หาถ่ายคลิปของผมไปเรื่อยๆจังซี่แหละพอเลี้ยงผมผมก็บ่กระทบดอกพี่น้องเพราะว่าผมก็
งาม
มีงานประจำนะครับผม
เป็นแม่ลูกอ่อน ทุกคน
ผมก็มีงานประจำเฮ็ดแล้วก็
งาม ว่าถึงใจยกของให้มันคอน
นั่นอยู่นะครับผมแต่ว่าก็เห็นอกเห็นใจพ่อแม่พี่น้องเฮาสุผู้สุคนละที่ได้รับผลกระทบจากโควิดนะพี่น้องเฮาก็ซอยกันนะครับผม
ป่านนี้ว่ามันโควิดเด้อบัดนี้โอ้ว่ามันโควิดบัดมันแม่นแกะควิด
แกะขวิด <laughs> เอาตัวแกะดิครับตัวขวิดอยู่นี่
แม่นแกะเด้อ
โอ้ ยเนาะ <laughs> มันต่ำควายกับไข่เดี๋ยวเดียว
โอ้ยทำจนเพิ่งพุ่นแล้ว
เออ มันต่ำควายกับไข่เด้อเดี๋ยวนี้
โอ้ โคตรให้เนาะระวังเด้อ
มันมีหยังสิแนะนำพ่อแม่พี่น้องเฮาที่ อยากเลี้ยงบ่ครับ
โอ้ก็ อยากแนะนำอยู่ครับ
วางได้
ถ้ามีทุนหน่อยก็คอยเอาไปเสริม
เนาะ
ไปเสริมรายได้เสริมครับ
จังนี่ประมาณเท่าไหร่ครับนี่แกะตัวนี้
ก็อยู่วังหาหกพันนี่แหละครับถ้าแม่น
อ๋อเนาะห้าหกพัน
อ่านเนื้อก็ได้
ครับผม
มันหนัก ครับ
อืม เอาสิเขาจะเว้าเรื่องเนื้อ
โอ้
มากระทบ
เพราะว่า
กระทบเจ้าของเพจ
เฮาสิเฮ็ดแบบใดถ้าเฮาบ่ได้ขายงามน่ะมันก็ต้องจำเป็นต้องเป็นเนื้อนะครับ
ครับผม ครับผมครับผมก็อันนี้คือเว้ากันม่วนๆซื่อๆดอกพี่น้อง
แม่น จำเป็นต้องเป็นเนื้อหาลางเที่ยคันเฮ็ดเป็นพ่อพันธุ์ก็ขายได้เป็นหมื่นพุ่นล่ะครับ
ก็จำเป็นละครับ ครับผมอ๋อ
เพราะว่ามันน่ารักมันมีลูกแกะด้วยเด้ครับเด้
ครับผม
เนี่ยที่สิพาไปอยู่คันเฮาถอดเกิบได้เฮาสิล่องเหินเดินอากาศไปได้เลยเด้
ลูกแกะเลยเป็นบ่ครับ
แม่น
เอาไปสิครับ
ไป ล่องเหินเดินอากาศไปได้เลยเด้
ไป น้องเฮาไปเบิ่งลูกแกะครับ
อืม ครับเพราะว่ามันเป็นแกะสาวแกะนุ่มละลูกแรก
อ๋อครับผม
เพิ่งจะได้ลูก ชุดแรก ซื้อเพิ่นมากก็ซื้องามมากนั่นล่ะ
ปกติมันบ่ได้น้ำหงกันบ่ครับนี่มันฝนตกเนาะเมื่อคืนนี่เนาะ
ครับฝนตกมือขึ้นนี่
โอ้
ถือว่ามันมาหนักข้างนี้อยู่
ครับผม พี่น้องนี่เบิ้งนะครับผมเลี้ยงแบบบ่ได้เฮ็ดห่านเด้อพี่น้องเด้อ
ครับ เนี่ยลูก
เลี้ยงแบบบ่ได้นอนห่าน
ลูกบอกมึนๆว่าหัน
โอ้เนี่ย
แมน
โอ้ลูกบักนั่นเลยเนาะ
นี่แม่มัน
โอ้เนี่ยเอาเดี๋ยวกันแยกบ่ออกเลยเด้อตัวใดแกะตัวใดแบะนี่
ครับนี่แม่มัน ครับเลี้ยงใส่กันมันก็กินน้ำกัน
เห็นว่าเขามาเบิ้งไกลๆนี่
ระวังเด้อลูกหลาเออใส่ควันหนักๆเลยเด้อ โอ้มันมึนเดี๋ยวมัน
<laughs> นี่แม่มันเด้อพี่น้องเฮา
ครับแม่สาว
โอ้
แม่สาว
โอ้มันก็คุ้นเนาะมันก็เรื่องเนาะ
แต่กี่เพิ่นอยู่ร้านอาหารเด้
โอ้ยเนาะ
เขาเลยว่ามันนั่นนั่น
เอาไปแล้ว
ไปกะแล่นมาคือเก่านี่
ได้ลูกตัวหนึ่งเนาะครับ
ได้สิพ่อเดือนนี่ละ
ครับผม
พ่อเดือนนี่ละแต่วันนี้ละลูกแจ็คคนแรก
อ๋อ
อ้วน
โอ้เนาะ
สองอาทิตย์สามอาทิตย์
ครับผมแล่นได้ก็ทั้งแกะทั้งแพะอยู่น้ำกันเนาะครับผม
ครับ ปลูกหญ้าเลี้ยงควายเลี้ยงแกะเลี้ยงแพะพร้อม
ครับผม อ่ะพี่น้องเฮาก็
พ่อมีรายได้เสริม
นี่ละผมก็ ยังบ่ไปไสหรอกครับพี่น้องกันช่วงนี้ผมบ่ค่อยได้ลงคลิปช่อง เหตุผลเหนือชีวิตพี่น้องก็นำไปเบิ่งผมอยู่ช่องควายเด้อพี่น้องเด้อ มีควายงามๆนำเสนอให้พี่ให้น้องเขาเบิ่งไป
พ่อ
ตลอดครับผมเรื่อยๆพ่อบ่เหงาแล้วก็
บ่เหงา
ดนๆแน่ก็มามีให้กันเบิ่ง
อันผู้ใดผัวบ่อยู่ผัวบ่มีกะหัน
ครับผม
บ่อยากเหงากะมา
<laughs> อันนั้นบ่เอาครับ
เที่ยวมาเที่ยวน้ำพองครับมาเที่ยวน้ำพอง
อันนั้นบ่เอาครับ
เที่ยวน้ำพอง มันสิเฮ็ดปืนเก็บลั่นใส่เมียข่อยไว้ดอกเงาเงาเงา
อันนั้นบ่เฮ็ดครับพี่น้องเฮาเออ
มันบ่ก็บ่ได้หัวเนาะ
ครับผม อ่านี่นี่ครับผมจะใส่นี่เด้อ
แต่ละลูกเพิ่นว่าโอ้ยกินน้ำเงิน
เด้อกินนม
นั่นละ
นี่ครับผมแกะหน่อยนะครับผมพี่น้องก็ เอาก็เบิ่งเป็นทางเลือกนะครับพี่น้องเฮาจริงๆแล้วพื้นที่ จังซี่เฮาก็เลี้ยงได้เนาะครับ นี่ครับ นี่โอ้น่ารักนะครับผม
นับ นี่แหละลูกบักนี่แหละนี่
นี่เฮาก็นี่ได้นะครับผมเฮาก็
ลูกให้ให้นี่
เบิ่ง
อืม
เฮาก็เบิ่งไว้เป็นทางเลือกนะพี่น้อง
อ้วนแห้ง อ้วนแห้ง
นี่ลูกนี่พ่อเพิ่นเนาะ
เฮ้ย
เฮ้ย
ว่ามันมันได้
ครับผม
นุ่งผ้าสลงเอาแล้วมันจะคือกันคักป่ะนี่
อืม <laughs> ส้นลูกมันอีกเลย <laughs> เอาคันมีผู้ใดอยากมาเยี่ยมฟาร์มมาได้บ่ครับ
มาได้ครับ
มาได้เนาะครับผมอยู่ใสฟาร์มโอ้
โอ้ยตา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 ย
โโอ้ย
อยากให้เพิ่นมาเยี่ยมสิบัก
เหยียบน้ำเลยเด้ดิ
หลุนฟ้า
โอ้เกือบตัวนี่ อย่ามันเข่ากล้องดวงใจไว้ว่าหันน่ะ
โอ้ยครับ บึงท่องเที่ยวครับบึงท่องเที่ยวเทศบาลลำน้ำพอง
บึงท่องเที่ยวเนาะ เทศบาลลำน้ำพองครับผมมาอยู่หลังเทศบาลครับพี่น้อง
ถามหารถห้อยขุนเดชอยู่นี่ละ
ครับผมนายห้อยขุนเดช
ครับ
บึงท่องเที่ยวตำบลลำน้ำพองอำเภอน้ำพองจังหวัดขอนแก่นครับพี่น้อง
ครับผม
ก็แวะเขามาเยี่ยมมาชมมายามได้ครับพี่น้องมาศึกษา แนวทางการเลี้ยงการหยังเบิ้งนะครับผมบางครั้งเขาเห็นเพิ่นเฮ็ดคอกเฮ็ดห่านดีๆเขาก็ลองมาเบิ้งอีกวิธีหนึ่งนะครับพี่น้องก็ได้คือกันเนาะครับท่าน
ได้คือกันครับผม
เอานี่ก็ฝากพี่น้องไว้นะครับผมทั้งสองเพจเด้อพี่น้องเด้อ ก่อนฮักเหตุผลเหนือชีวิตแล้วก็คนขนชีวิตครับอยากเบิ้งควายงามอยากเลี้ยงควายก็ไปเบิ้งอีกช่องหนึ่งครับพี่น้องเฮา นี่ก็เอาไว้ซ้ำนี่แหละครับขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม